ทุกคนครับ บางทีมันก็โผล่มาแค่นี้นะ โอ้ย ไอ้ถุง ไอ้ถุงไปก่อน นี่ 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 เห็นไหม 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 นี่ นี่ นี่อีก นี่ ลูกเล็กๆ นี่ โอ้โห นี่เห็นไหม ทุกคนเห็นปะ มันจะซ่อนอยู่ใต้ดิน บางทีเราจะเห็นแค่แวบๆ นิดเดียว อุ้ย นี่ลูกเล็กๆ เห็นไหม นี่ อันนี้ก็กินได้ ส่วนราที่เล็กเกินเราก็จะเหลือเอาไว้นะครับ ให้เขาได้ขยายพันธุ์ต่อไป นี่ นี่ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ในป่าที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ ในปี 2568 นี้นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย 16 17 18 วันนี้วันที่ 18 ใช่ไหม 18 สิ นี่ โอ้โห นี่ทุกคน ผมมาเจอเห็ดเผาะ นี่ มันอยู่อย่างนี้เลยนะ พอดีมันเหมือนแบบว่าคนไม่เห็นเนาะ พอคนไม่เห็นมันก็จะโตอยู่อย่างนี้ เราก็ต้องขูดหาพวกมัน บางทีมันมีลูกที่เล็กรองลงมา นี่ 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 ตรงนี้อีกลูกนึง เห็นนะ นี่ นี่ สองลูก ได้สองลูกเลย บางทีลูกเล็กๆ ซ่อนอยู่ใต้ดิน เอ้ย นี่ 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 ขูดโดน แต่ขนาดที่พอกำลังกินได้ก็มีนะครับ เราก็ต้องขูดเบาๆ บริเวณหน้าดิน หาดูนะครับ นี่สองลูกที่ผมเจอตรงนี้กับอีกลูกเล็กๆ ครับ มันจะซ่อนอยู่ในกอไม้อย่างนี้นะ เห็นนะ เห็นนะ เห็นขาวๆ ไหม เห็นไหม คือถ้าเราไม่สังเกตดีๆ ก็ไม่เห็นนะ นี่มันโผล่ขึ้นมา อันนี้มันโผล่ขึ้นมา นี่มันโตแล้วโผล่ขึ้นมาเลย เห็นปะ อุ้ย นี่ นี่ แล้วก็ เห็นไหม นี่ด้วยนี่ ว้าย นี่เสียไปแล้ว เราต้องขูดหาพวกมันว่ามันมีพวกแถวนี้อีกไหม ไม่มี อันนี้ได้หนึ่งลูก นี่ทุกคนครับ เห็นไหม มันมีรอยดินแตก รอยดินปริ แล้วก็มีโผล่ขาวๆ ตรงนี้นิดนึงนะครับ เห็นไหม เวลาเราหาเห็ดเผาะเราต้องสังเกตดีๆ นะครับ นี่เห็นไหมนะ โอ้ย ถุง ถุงไป นี่ไง เจอสองลูก ไอ้ถุงวิ่งผ่าน ไอ้ถุงเงินวิ่งผ่าน นี่เห็นนะ นี่แหละครับ เราต้องหาแบบนี้แหละครับ บางทีเห็นมันนิดเดียวนะ หรือเราเห็นตรงไหนที่ดินดำๆ มันน่าจะมี เราก็ต้องขูดหาดูนะครับ ส่วนเชื้อราของเราเดี๋ยวเราจะเอาดินกลบไว้ตรงนี้ ให้มันโดนฝนแล้วก็โตต่อนะครับ ไอ้ถุงเงินมาช่วยขุดหาเห็ดถอบ นั่น <laughs> อุ้ย ตอนนี้ถุงเงินก็ช่วยหาเห็ดเผาะนะครับ แต่ดูแล้วไม่น่าจะหาเห็ดเผาะแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มหารากไม้แล้วครับ <laughs> ไอ้ถุง <laughs> เจออีกหนึ่งลูกครับทุกคน อีกลูกแล้ว เจออีกลูกแล้ว นี่ สองลูกตรงนี้ นี่ทุกคนครับ นี่เห็นไหม โผล่มา มันโดนน้ำฝนซัดนะครับ แต่ละลูกเวลาที่เจอเนี่ย นี่อยู่ข้างล่างนี่อีกเห็นนะ โอ้ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ แล้วก็ตรงนี้อีกลูกหนึ่งเห็นไหม เห็นขาวๆ ไหม มันซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็บางทีที่มันซ่อนอยู่อีก เราก็ต้องขูดเบาๆ หาดูนะ อุ้ย นี่นี่นี่ เห็นปะ นี่มีลูกเล็กอีก ขูดโดนนะครับเนี่ย ส่วนนี่ นี่ลูกเล็กๆ ส่วนเชื้อราเราก็ต้องค่อยๆ กลบเอาไว้นะครับ มันยังสามารถโตขึ้นมาได้อีกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีฝนตก เราก็จะกลบๆ กลบๆ ไว้ แล้วก็เขี่ยหาบริเวณนี้ ถ้าเจอลูกโต นี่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  เจอลูกโตกินได้เราก็จะเก็บ เจอลูกเล็กเราก็ฝังดินไว้เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ยังโตได้อยู่นะครับ มันมีฝนตกลงมาให้ความชุ่มชื้น ยังเล็กๆ พวกนี้ยังเล็ก โอเค จุดนี้เราได้นี่เห็นไหม ทุกคน นี่ ผมเจอจุดที่เห็ดเผาะมันไหลมารวมกันนี่เห็นไหม โอ้ ดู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  โอ้ นี่ ไหลมารวมกันเลย โอ้ นี่ทุกคนครับ ผลงานการหาเห็ดเผาะของเราในวันนี้นะครับ ได้ไม่เยอะนะ แต่ก็พอได้กินนะครับ นี่ ลูกกำลังสวยๆ เลยนะครับ นี่เราลองมาดูกัน นี่เห็นไหมทุกคน ข้างในเนื้อยังเป็นสีขาวอยู่เลยนะ อ่อนๆ เลยครับ นี่ครับ เห็ดเผาะสดๆ อ่อนๆ ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ นี่ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ แล้วก็นี่เห็ดเผาะที่ผมได้ แกงได้เป็นชามเลยนะครับ นี่ แกงใส่ดอกมะขาม อร่อยอร่อยกรุบๆ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นด้วยนะครับ อยากให้โทรศัพท์มีกลิ่นด้วย เพราะว่ามันหอมมากๆ มันจะมีกลิ่นเห็ดเผาะนะครับ หอมหอมหอมมากๆ เห็ดเผาะเป็นเห็ดในตระกูลเดียวกันกับเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ เพราะว่ามันอาศัยรากไม้อยู่ใต้ดินเหมือนกัน หอมมากๆเลยครับทุกคน แล้วก็นี่ผมไปดูเห็ดลมหรือเห็ดตะไคร้ดู ดอกโตมาก ดู โอ้ ช่วงนี้ฝนตกดีนะครับ เห็ดกำลังออกกัน ถ้าโดนแดดอีกสักหน่อยก็น่าจะออกเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็นี่แหละ ผลงานการเก็บเห็ดวันนี้ ได้ทั้งเห็ดเผาะนะครับ แล้วก็เห็ดลม เห็ดตะไคร้ นี่แหละครับ